ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ
หลังจากครูอุ้มไปแล้วนะคะ เรามีการภูมิใจเรามีความภูมิใจดีฝ่าในจุดที่ต้องการจะนำเสนอฉันพูดตามเหมือนพริตตี้ตามห้างมา
เหมือนมาก
ไม่น่าล้อเลียนใครบ่อยมันจะติดนะลูกเด็กๆ แขกรับเชิญท่านต่อไปที่เราคัดมาอยู่ในรวมดาวต้องมีเขาจริงๆนะเราถือว่าแขกรับเชิญท่านนี้เป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำรายการของเราในการที่อยากจะท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเราเลยนั่นก็คือพี่เปเล่ค่ะ
คริสโตเฟอร์วอชิงตันค่ะ
Oh my god นั่นน่ะคุณ legend ตัวจริง ปอเชื่อว่าใครที่ดูรายการที่ไล่เรียงมาตั้งแต่วีซ่าใช่ไหมคะโรมมิ่ง
ค่ะ
จะเห็นพี่เปเล่กับพี่เรเสมอ และเขาคือต้นฉบับของการทำรายการท่องเที่ยวในประเทศไทย พี่เปเล่มาแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของเราทั้งการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตค่ะ และนี่คือพี่เปเล่ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากให้ปอออกท่องเที่ยว
อืม
อยากให้ปอเดินทาง หรือแม้แต่อยากให้ปอทำรายการท่องเที่ยวด้วยซ้ำ
คือ
เขาเป็นแบบอย่างของคนรุ่นเราอะ
ใครก็ตามที่เหมือนเป็นนักเดินทางตัวจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะจะต้องรู้จักคนคนนี้แล้วก็เราเชื่อว่าหลายๆคนนะมีความฝันว่าเฮ้ยอยากเดินทางมากไม่ว่าจะไปแบบไปเที่ยวสักแป๊บหนึ่งไปนู่นนี่คนคนนี้ไปมาเกือบหมดแล้วที่เป็นจุดสำคัญ
ต้องเป็นเขา อยากไปรอบโลก เอาจริงๆแล้วพี่เขาอะไปมาแล้วเกือบทั่วโลก ก่อนแล้วคุณผู้ชมค่ะพี่เปเล่อยู่นี่ค่ะ
ฮัลโหล
พี่เล่
พี่เปเล่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
พี่ไปไหนอะ
รอขึ้นรถไฟมาครับ
และนี่คือแขกรับเชิญของรายการ OMG พี่เปเล่ค่ะ
สวัสดีครับก็เราเคยเป็นพิธีกรรายการ Teen Talk ตอนรุ่นแรกๆเลย
ตอนนั้นทีนทอล์กดังมากเนาะ
ใช่แต่ว่าเราเป็นรุ่นสอง
ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆตอนปิดเทอมไม่ใช่เรื่องผิด
เธอไม่ทัน
หนูฉันหัวโปกอยู่แล้วฉันยังเด็กแล้วยังเล่นแบบเล่นลูกยางอยู่เนี่ย
รุ่นเรารุ่นเรา
ใช่ก็เนี่ยแหละฮะเราทำพิธีกรรายการ Teen Talk รายการวัยรุ่นแหวกแปลกแหวกแนว
ตอนนั้นเปรี้ยวม
อ่าฮะอ่า
ใช่
าก
ฮะ
ใช่นะครับแล้วก็อยู่ในเบื้องหน้าอยู่ไม่นานสัก2 ปีด้วยซ้ำแล้วก็ไปเรียนหนังสือต่อแล้วก็ออกมาอีกทีเนี่ยก็มาทำงานเบื้องหลังเลยก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์เนี่ยแหละครับอยู่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เค
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
เคยทำมา
ยทำเคยรู้จักมาเท่านั้นเองก็ทำรายการที่คนอาจจะรู้จักหน่อยก็รายการท่องเที่ยวกับพี่เรย์ตั้งแต่สมัยวีซ่าโร
อือฮึ
อุ้ยเลิศ
มิง
อืมอืมอืม
Journey Thailand
ถ้าหลักๆลูกบอกว่าอันนี้คนจะรู้จักเยอะก็คือน่าจะเป็นโรมมิ่งเนาะ ขอคุยเรื่องนึงได้ไหมมีคนถามว่ามันคือผมจริงหรือเปล่า
อ๋อ ผมจริงผมจริงเอ้ยว่าเออพูดถึง
จริงเหรอพี่เล่
ไม่เดี๋ยวก่อนอาหารนิดนึงคือหนูเชื่อว่าสื่ออื่นไม่ค่อยยุ่งกับผมของพี่แต่หนูจะ
ผมนี่ อ่าได้ฮะ อ่ะก็จริง
อย่าแตะนะ
ยุ่งแล้ว
ก็จริง
เป็นเขาพี่เป็นผู้ใหญ่นะ
ไม่หนูไม่ได้จะ แต่หนูแค่ดูเฉย
ค่ะ
Teen Talk Inter ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรย์เนี่ยเดินทางไปต่างประเทศพอจบ Teen Talk Inter ก็เลยกลายเป็นวีซ่า
อ๋อ
ๆอืม
พอวีซ่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่บ้านแกรมมี่แล้ว มันอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วแล้วก็
ค่ะ
production มันก็เริ่มเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากได้โปรดิวเซอร์ที่เป็นลักษณะแบบ เฮ้ยไปถ่ายเองได้ไหมใช้กล้องเองได้ไหมเอามาตัดเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเราเพราะเรา
เหมือนทำทุกอย่างถ่ายตัด
ใช่เหมือนทำทุกอย่างเป็น one man crew แล้วเราก็เป็นเพื่อนเอาอะเล่แกก็ไปกับเล่แล้วกันไปถ่ายรายการท่องเที่ยวมันก็เลยเริ่มต้นตรงนั้นใช่
ทำไมพี่เล่ต้องนั่งรถไฟ
เอออย่างโรมมิ่งอ่ะทำไมพี่นั่งรถไฟอ่ะ
ร้อนเหม็นมีไก่ครับ
ไก่อร่อยไปไคลแม็กซ์
คือการเดินทางเนี่ยมันคือการเดินทางจากจุดไปจุดถูกไหมครับ
ค่ะ
จากจุดไปจุดเนี่ยเรื่องราวมันน่าจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปถึงไม่ใช่ไปถึงแล้วมันเรื่องราวมันจะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยเราจะเหมือนข้ามสิ่งดีๆระหว่างทางไป
อืม
แต่สิ่งเดียวที่จริงๆแล้วมีสองสิ่งที่ทำให้การเดินทางและเราได้เห็นเรื่องราวระหว่างทางคือการเดินทางแบบ
ค่ะ
road trip
ก่อนปอเพิ่งรู้จริงๆว่าโปรเจกต์เนี้ยทำขึ้นมา โดยที่ยังไม่มีสปอนเซอร์ใดๆมันเถื่อนมากปอขอใช้คำว่า
มัน
หมายความว่า
มันเถื่อนมาก
คราวนี้ไอรายการโรมมิ่งเนี่ยมันเป็นรายการเดินทางที่ต่อเนื่อง คือเป็นสารคดีท่องเที่ยวที่มีความต่อเนื่องอยู่มันไม่จบในตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างมันจะไม่เห็น
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ
อืม
ไอรายการทั้งหมดที่ว่ามันไอ proposal ที่ว่ามันเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการทำ
อืม
pilot เนี่ยมันยากมันเป็นไปไม่ได้มันก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ย เสนอใครไม่ได้ละเพราะเขาไม่เห็นภาพแน่
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยต้องแบบเฮ้ยเอาไงดีอะอยากทำ pilot มันทำไม่ได้เราก็ขายโฆษณาไม่ได้ขายสปอนเซอร์ไม่ได้หรือขายนักลงทุนไม่ได้
อืม
คือก็ต้องทำมันให้หมดทั้งอันน่ะแล้วค่อยกลับมาขาย
แล้วถึงบางจุดที่ต้องต่อรถพี่ก็นั่งรถเป็นสิบสิบชั่วโมง
ครับ 20 ชั่วโมงหลักสิบไม่มี
มีท้อไหมปอถามจริงๆระหว่างทางมันไกลมากนะคุณผู้ชมค่ะมันไม่ได้สบายอ่ะ
คือ เราไม่ได้ท้อที่ระยะทางหรือว่าการเดินทางที่มันลำบากหรือเหนื่อยอะไรเงี้ยถ้าจะท้อเรื่องเดียวก็คือแบบเราต้องเข็นให้ถึงอ่ะ คือพอเราไปกับคนสองคนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปกับใครบ้างนะคะ
เลกับพี่สองคนเท่านั้น
ไม่มีคนอื่นอีกเหรอคะพี่
ไม่มีคนอื่น
มีนี่ไงคนอื่น
สักคน
<laughs> นี่ คุณหม่ำ
เขาอยู่ที่นั่น โว้ย
นึกออกไหม
เราเป็นนักสื่อสารมวลชนเรารับผิดชอบเนื้อหา
อืม
หนึ่งเรารู้สึกว่าเราต้องยอมรับคนไทยโอกาสที่จะได้ไปพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวเปิดโลกมีน้อยก็จะใช้อาศัยการดูสื่อแล้วก็รายการโทรทัศน์
ใช
แล้วก็สื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าอินและเข้าใจเนื้อหาเนี่ยก็เป็นสื่อไทยเขาแน่นอนรายการท่องเที่ยวรายการฝรั่งมีเยอะแยะมากมายที่เขาจะดูการไปปารีสลอนดอนอะไรมันก็มีคนเขาทำกันมาเยอะแยะแต่ถ้าเราทำเนี่ยเขาจะฟังในมุมมองของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบกความฝันแบกโอกาสไปเที่ยวแทนท่านผู้ชมทั้งประเทศเหมือนกันคือเหมือนเราอาสาผู้ชมไปเที่ยวให้เขาเขาจะได้ดูรายการแล้วก็ได้ผ่อนคลายและในขณะเดียวกันได้เปิดโลกไปด้วยแล้วก็โลกใบนี้มันมีอะไรอีกตั้งเยอะที่เราควรจะได้รู้นะฮะเราก็
่
เอาตรงนี้เราก็ถือว่าเอ้ยเราเป็นนักสื่อสารมวลชนเราก็ต้องเอาตรงนี้มาให้ท่านผู้ชม
ยังอยากท่องเที่ยวอยู่
plan อยู่ว่ายังไงก็อยากท่องเที่ยวไปต่อ
มันเป็นชีวิต เราเป็นนักเดินทางเราเป็นนักผจญภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยุดไม่ได้เราต้องไปต่อ ไปต่อ
ถ้าเรียกว่าทุกวันนี้อาชีพของพี่เปเล่อย่างเงี้ย
เออคืออะไรอ่ะ
มันคือนักเดินทางไหมหรือว่า
เราคือนักเดินทางใช่
อ้าวพี่เอ
เฮ้ยเราตอนเราสอนเด็กเราเคยบอกจริงเหมือนเวลานักเรียนบอกว่าอาชีพอยากเป็นนักเดินทางเงี้ยเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง
มันได้ใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่ มันไม่ใช่อาชีพไม่แน่นะนักเขียนก็เป็นนักเดินทางได้เหมือนกัน
คือมันอยู่ที่ว่านิยามของคำว่านักเดินทางแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ
เออ เออ ใช่จะไปแปรรูปเป็นอะไรเพื่อมาเป็นกระเป๋าไอ้ตังในกระเป๋าเราท่านนี้
ซึ่งพี่เล่คืออาชีพนักเดินทาง
จะบอกจริงๆจริงๆ
เดินทางแล้วไม่หยุด
ถ้าอาชีพอยากเป็นทางการเนี่ยเราเป็นนักสื่อสารมวลชน
อ่า
แต่ว่าถ้าแบบเจาะไมโครลงไปอีกคือเราคือนักเดินทางเพราะอันนั้นคือวิชาชีพแต่อันเนี้ยนักเดินทางคือชีวิตเลยไง
ค่ะ
เราจะเจอการตัดสินใจครั้งสำคัญหลายๆครั้งในชีวิต มองให้ครบนะครับแล้วก็มองให้ทุกๆด้าน แล้วก็ ความฝันเป็นอะไรที่
อืม
มันมีอายุนะความฝันมันจะหมดอายุถ้าถามว่าวันนั้นไม่ได้ทำวันนี้จะกล้าไปทำมันอาจจะเลย
ก็ไม่กล้าใช
เว่ลาใช่จงอย่าลืมความฝันเพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตของเราเรารู้สึกอะ พระเจ้ามอบสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณมาให้เรา
ใช
มันซ่อนอยู่ในนั้นแหละเราจะรู้ทันทีว่าอันไหนมันเหมาะชีวิตมันคือจังหวะทำไมหัวใจต้องเต้นเป็นจังหวะ
่
อยากเชิญทุกคนขึ้นมาทางนี้กันหน่อย นี่คือรถไฟแห่งความรัก
เคยได้รับเกียรติไปออก รายการ OMG กับ ลูกกอล์ฟแล้วก็โอปอโอปอนี่รู้จักโดยส่วนตัวมาก่อนแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอลูกกอล์ฟแล้วก็ หลังจากถ่ายเสร็จเนี่ย เราไปทานข้าวกันต่อ เพราะว่าพอดีมันเที่ยงนะครับ แล้วก็ได้คุยต่างๆนานา ประทับใจลูกกอล์ฟ บอกก่อนเลยว่าประทับใจลูกกอล์ฟคือเราไม่รู้ว่า ลูกกอล์ฟเป็นอาจารย์สอนภาษา คือ แล้วเราเป็นคนคือคุณพ่อผมเป็นอาจารย์ แล้วเราจะค่อนข้างที่จะ ให้เกียรติแล้วก็ชื่นชมครูแล้วก็อาจารย์มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีบทบาทหน้าที่นี้เราจะโอ้โหเจ๋งมากเลย ส่วนโอปอเนี่ยเราก็จะเจอกันอยู่บ้างบางครั้งคราวนะครับ แล้วก็ได้เจอกันก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็ ต้องบอกได้คำเดียวเลยว่า Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ซึ่งน้อยคนมาก ๆ ที่จะมี 2 อย่างนี้พร้อม ๆ กันในชีวิตยินดีด้วยนะจ๊ะน้อง คือต้องชื่นชมความกล้าของ OMG ที่มักจะเลือก แขกรับเชิญแล้วก็เรื่องราวของเขา คือในวงการทีวีเราเนี่ยเราไม่ค่อยเชิญ คนในวงการเดียวกันมาออกรายการกันนะนึกออกไหมฮะ คือเราจะเชิญแบบ นักเขียนบ้างผู้กำกับบ้างหรืออะไรเงี้ยเราไม่ค่อยเชิญ คนทำทีวีมาออกรายการทีวีกันซึ่งก็แปลกใจซึ่งก็ดีใจที่มันมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างซึ่งเขาเองก็เห็นค่าในสิ่งที่ทำแล้วก็ดีใจที่เอ้ยมันมีคนที่เห็นเรา เห็นค่าในสิ่งที่เราทำนะทั้งที่เป็นวงการเดียวกันด้วยไม่ค่อยมี feedback เท่าไหร่ฮะส่วนใหญ่ก็จะ มาคอมเมนต์ใน YouTube แอบเข้าไปดูบ้างนะฮะ <laughs> ว่าเอ้ยอยากออกเดินทางบ้างเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ได้เดินทางซึ่งผมรู้สึกดี ก็ดีใจผมอยากเห็นคนเนี่ยเดินทางอยากเห็นคนได้กลับมาแล้วแชร์ประสบการณ์ในบทสนทนามากกว่าที่เราจะมาคุยเรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องก็สิบดาราว่าใครเป็นแฟนใครอะไรเงี้ยถ้าเรามาคุยเรื่องประสบการณ์โลกการเดินทางเนี่ยผมว่ามันสร้างสรรค์กว่าด้วยซ้ำนะครับก็ดีใจครับที่มี feedback อย่างนี้ถึงแม้จะน้อย แต่ก็มีแล้วก็ดีใจครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ